ชุมชนบ้านนอกไม่เคยมาตลาด ตลาดคอนสาร แวะตลาดคอนสารมีอะไรมั่ง
มัน ใกล้เคียงกันไหมกับตลาดขอนแก่น
<laughs> ดูใกล้เคียงกันไหมตลาดคอนสารกับตลาดขอนแก่น โอ้ไป โอ้ ตลาดคอนสารสี่แยกคอนสาร นู่นจะตรงไปลมสักตรงไปลมสัก ขวาจะเข้าชุมแพ นี่จะไปเข้าแยกคอนสารทุ่งลุยลาย หวาน0%หวานน้อยปกติหวานพิเศษ3 ถุง 100ก็ใส่น้ำผึ้งบ่ เก็บฝ้าย ปลา3 โมง
3 โมง
4 โมงพอดี
3 โมงพอดี
4 โมงละอีก5 นาที
โอ้เลย 4 โมง ไปค่ำ
ต้องมา5 โมงคนจะเยอะเลยนะวันนั้นกลับมา5 โมง สู้ตลาดบ้านแดงได้บ่ ยัง บักทัวสุดินว่า เบิ้งภูอยู่นาเมียงปะเขา แวะตลาดคอนสารอันนี้เนี่ยเห็นไหมน่ะ
อะไรอ่ะ
อยากได้ไหมตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมน่ะ <laughs> แก้ว <laughs> อ๋อก็เดินทางในตัว เดินทางในเนี่ยเดินทางในไปเรื่อยนั่นน่ะ เดินทางในก็รอบไปทางนู้นน่ะ ห่อนเป็นตะห่อนทวะ
เอาไหม
เป็นตะห่อนทวะ
บอกว่ายัง
ขวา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  แวะขวาขวา ปลาสม เอารถหลังมีได้ล่ะ รถเถา190คนน่ะฝั่งนู้นน่ะขนาดธรรมดา190พิเศษจะเท่าไหร่ เดินไปเดินไป อยากไปไหนล่ะพวกนั้นน่ะ ไปอีฮือ ไก่ นี่เด็กไก่
อาหารปูหรืออาหารทะเล
อาหาร <laughs> แวะดูตลาด โอ้เป็นแล้วแต่เพราะว่าต้มยำ
ป๊อปคอร์นครับ
นี่เด้ ใช่ไหมนะอะไรคอนป๊อปเลยเด้เจ้า <laughs> โอ้เป็ด โอ้เป็นตาแสบแต่ว่าไข่เนี่ย
Underwater
มันเป็นตาแสบจนไข่ กินไก่ไม่เยอะแล้วถ้าไม่กินแล้ววันนี้ กินไก่
อะไรอีกไหม
สาคูเปียกข้าวเหนียวดำเปียก
มาจากไหน
ครับ จักไม่รู้อยากกินอะไรเนี่ย
เอาเดินดูก่อนอะไร
เดินดู
ถ้าหิวเรากลับมาเรา
<laughs>
กินอะไรเลย
ขึ้นรถ น้อย
มาเอาก็ซื้อเขาจะซื้อกลับไปกินที่บ้านด้วยไง
เออ
ข้าวซื้อพวกปลาพวกอะไรไปกิน กับข้าวสำเร็จไม่ต้องไปทำ
เออ <laughs> กินนู่น
เออ
ข้าว
ไปคนละข้าวข้าวเขาจะมีอยู่แล้วกันนะเฮ้ยอะไรตีนงัว ปะโถเอ้ยงัวเนาะไม่ใช่หมูเนาะ
วัว
ปลาขาหมูไหม
นะ
ขาเท่าไหร่นะครับผม
500ค่ะ
500ปะโถ ปะโถ500ตายแล้ว ขาหนึ่ง500จับขา ยายจิมมาทันเป็นดีกว่า เอาขายายจิมมาตัดไปนึ่งดีกว่า500เสียดายเงินว่ะ
ไม่ได้ดอกขาดูอ้วน
<laughs> เอาขาอ้วนขาอ้วนเป็น500โอ้ย100คือหน่อยเยอะใช่ปะ เงาะโรงเรียน ไปมันก็ไม่เต้นแล้ว มันต้องกินสด เมื่อกี้เห็นขาหมูว่าจะซื้ออยู่
หาหมูยังล่ะ
ขาหมูพะโล้เนี่ย500ไปสันบอกเอาขาร้อยไม่ได้เอาขาเจ้าดีกว่า ตัดไปนึ่ง ไปต้ม นี่ โซนของป่า ของบ้านๆ
ใช่ดูทางไหน
โอ้ย
อุ้ยอะไร
อะไรเนี่ย
ถุงเท่าไหร่เนี่ยแม่
ถุงละ100อันนี้ถุงละ2จ้า
ตัวอะไร
อ๋อนี่อึ่งบอลเนี่ย
จ้า
จัก บ่ฮอดครึ่งกิโลเนาะ
จ้าอันนี้
อันนี้ครึ่งกิโล
โลนึง
กินบ่เป็นนำดอก <laughs> อึ่งลางอึ่งลางไอ้นี่อึ่งอะไร ไอ้นี่อึ่งลึง
เอายังไงจาน
โซนของ ตรงไป ไป ทำไมซื้อเข้าไปแม่เป้งบ่
หัวไป บ่ค่ะ เอาอันนี้ เอาจากกล่องคะ
ปาดหาง แม่เป้งบ่ ไม่ทันคั่วสิน่ะ
บ่ค่ะ
มันคือมันเหมือนคั่วแล้วไม่ทันคั่วเนี่ย
แมงบ้านเขาได้จ้ะแมงไฟไอ้ทอน50จ้ามีใส่ปลาคอหมูกวก
เอาปลาทองไปหมกไป <laughs> เอาปลาทองไปกันปลาทองไปหมกเลย อะไร เอาหมายเลยสิล่ะ ลงแล้ว โอ้ ละเมอที่เจ้า โอ้ขนม โบราณ ปลาอีหลาเป็นตะกินตะแซ่บจะเต็มไม้เต็มปากเต็มพื้น กระตักกระตักปูนปูนกระตักกระตักปูนปูน เบอร์บอกกินเด้อ ตีนเนี่ยค่อยมากินเด้อ ไปทางนี้กันนะ โอ้ยแม่เอ้ย แวะดูวนตลาด
เกียร์บอกครับ
โอ้ยาวไปนู่นเลยเว้ยเดิน ตลาดโซนแบ่งเป็นโซน ตลาดคอนสารดูครับอาหารบ้านๆ อาหารป่าโอ้ปลาขอ กับ อึ่งว่ะ โอ้ ปลาคอ ปลาประมาณหารปลาทางนี้ อยากกินอย่างไรตาเซา อยากกินอย่างไรน่ะ อย่างปงใหญ่ ไปกินบ่อนหรือจังไดเนี่ย เนี่ยอย่างกินได้บ่เนี่ยหรือไปปลูกเนี่ยพวกนี้เนี่ย
เอียงต้นเอียง
ปงใหญ่เขาไปเฮ็ดอย่างเนี้ย
ยักษ์พวกนี้คือกัน
เขาไปเฮ็ดอย่างไปปลูกบ่หรือจังไหนเป็นบากอย่างเนี้ย
ปรุงใหญ่อันนั้นปรุงอันนั้นประดับ
เอาไอ้นี่กินได้บ่เนี่ยแม่หรือไปประดับไปเฉยไปต้น
อย่างเดียวแก้ทรงแล้วก็หนุนดวง
อ๋อ อ๋อ หนุนดวงแกทรง <laughs> ไอ้
พญานาค
บาดคอยมีพื้นที่ปลูกสิแก่ทรงหนุนดวง
นี่ดอกสวงเส้น
หนุนดวงให้
เนี่ยสวง
แก้ทรงให้ดำมัน ดมดาก มากดมดากหัวงอกละดมหลากหลาย ดมดากหลายจนหัวงอกเลย ซื่นใจหลาย แก้ทรง อึ่งยางอึ่งยาง ปูนปูน โอ้ อาหารตามฤดูกาล โอ้หน่อไม้ โอ้หน่อ บักไผ่บักอะไรนะ บัก ไปทางนี้
ไปไหน
ตาเศร้าลงตลาดเนี่ย
เหมือนกันบอกก็ของอันนี้เยอะกว่า แต่ก็ของซ้ำๆกันนะวะมันก็ไม่เหมือนต่างกันหรอกว่าของ อะไร เอาอะไรเสียเรื่องไปตัวเอาอย่างนะจะเดินดูเอาอะไร อันนี้ก็ป่าเป็นนี่เนี่ยเดิน วนกัน น้องงัวออก เอาได้กินอย่างเลยเนี่ยยีนิ่มนะ ได้กินแผ่นแล้วยังโดดเป็นจังไดเอามาแบ่งหน่อยดิ ไม่กินหมดหรอกเนี่ยกินแล้วมันเป็นจังไดไม่ว่าจะกินอยู่แผ่น
เอียงเขาเอียงนี่
แป้งขนมเส้นที่มาต่อปะ
เดี๋ยวซีมันหน่อยบ่
ขนมเด็กหน่อย
บอกขนมแป้งขนเข่าอ่ะแป้งเข่าปะ
แป้งของขนมเส้นที่เอาใกล้โอ่ง เป็นแก้โอ่งเรา
หวานดูเห็ดน่ะ ไม่เห็ดอย่าง กินได้อยู่ละ
กินได้ เห็ดรวม
เห็ดอย่างเนี่ยครับผม เห็ดอย่างเนี่ย
เห็ดผึ่งทหารเนี่ยค่ะเห็ดผึ่งหาง
อืม
อันนี้หางนกยูงเห็ดหวานอันนี้ก็เห็ด แดงนะมันมีหลาย
กินได้อยู่บ่เนี่ย
กินได้เบิดจ้า ได้ทุกอย่างจ้ะ
ป๊อ
เห็ดแต่ยังกล้าเอามาขายกินบ่ได้
ตับเต่าบ้านยังเลยตับเต่า
บอกกล้ากินดอก บอกกล้ากินน้ำดอก
นอกจากเห็ดเฟียงเห็ดนางฟ้าบ่เป็นจักอย่าง คันนอกจากซองเห็ดนี่เราสิบ่กิน
เออผัดหน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่ง
ไม้ฝรั่งสวย
โอ้ไป เข้าซ้ำไก่นวงเลยบ่
ผม
อันนี้เนี่ยเฮ็ดอย่างเฮ็ดอย่างเฮ็ดพึ่งบ่ เฮ็ดพึ่งขมบ่ หาจากป่าเลี้ยงเองเนี่ย
โลละ100
เลี้ยง ปลูกเองบ่ครับผม
บ่ได้ปลูกเกิดในป่า
นึกว่า <laughs> คือได้เห็ดชนิดเดียววะบ้านนั้นคือได้เห็ดหลายชนิด
อันนี้มันเกิดในป่า
โอ้
เอาบ่ เอาบ่
บ่อิ่มอยู่เลย โอ้แต่อันนั้นแต่ก็สวยอยู่นะ หน่วยสวยอยู่ โอ้อึ่ง อึ่งเป็น ปลาไหล ใส่หวก อ๋อหวก
จัดอ่านไม่เด้
เอาได้ตรงไหนก็ได้เหมือนกันแหละ นี่จ้ะ ไหนหมากบัวโอ้ยอยากกินหมากบัว
นั่งมา ลง
เขาไปหนีไปทาง ได้อย่างเดียวจนน่ะ ผ้าพริกเป็นตะจับดีใช่ปะ จับเล่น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 มาบ่ายเจ้า
ซื้ออึ้งไปต้ม
กิโลเท่าไหร่200เอามันลงไปแล้ววะ เย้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  เย้เอาไปติดกัน ฟาดแคบหมูแม่ถุงแม่
ตายังเหยียดอยู่ในปีก
มาคึกคักเถอะวะ หมูสด นี่หมูสดนี่หมูอะไร หมูดิ้น อะไร ไม่ซี่ล่ะ เอาเนี่ย นึกว่าไปกับแม่ลุงบ่
ได้ผลประโยชน์แล้ว จิตถิ่มไว้ ไปกินไอติมแล้วเนาะปลาลูกถิ่มแล้ว
บ่อข้าว โอ้กบป้าตัวใหญ่เท่าวะ กบตัวใหญ่เท่าวะ โอ้กบมาตัวใหญ่แท้ ข้าวเหนียวดำเอาแม่
โคตรไร
ตัว เลี้ยงด้วยเอ้ามันสีคือต่างกันหรือมันแล้วแต่
เหมือน
โลละ150โอ้ลงมาแล้วบัดตัวนี้
ใส่เย็นไข่
หลวม ตะกแตน3จาน เห็นบอมะพร้าวเนี่ย อะไร
ชื่อหมาพะนะ
เจ้าอะไร ฮะไหนหมา
ยังไงหมา
ใช่หมา นี่เดี๋ยวตัวนี้ไม่ใช่หมาไงตัวนี้น่ะ
แนะนำตัว จะตาแดงสีขาทิ
อะไร ซื้อปลาเผาแล้วค่อยซื้อออกไปซื้อกินข้างนอกแล้วค่อยกลับขึ้นรถ ไปทางนี้ ไปวนดูตลาด โบยกองข้าวน้อย กองข้าวรูปหัวใจนะ
ระวังสูตรตอนนี้แพงเด้อ ใบละ300 400